วันนี้นะครับทีมข่าวสปริงนิวของเราไปรวบรวมเรียบเรียงมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเลยนะฮะว่ากระบวนการเนี่ยหลังรัฐประหารแล้วมีนายกรัฐมนตรีท่านใดบ้างนะครับไปเริ่มที่ท่านแรกก่อนเลยนะฮะ พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะครับท่านนี้นี่แหละ
เป็นนายกรัฐมนตรีท่านที่2ของประเทศนะคะ
ก็ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ 21 มิถุนายน 2476 ครับท่านพ้นตำแหน่งวันที่ 16 ธันวาคม 2481 ท่านยุบสภาเอง
ค่ะ
นะครับ
คนต่อมาก็คือนายควงอภัยวงศ์ค่ะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่4ของประเทศนะคะแล้วก็คนที่2ที่มาจากการทำรัฐประหารค่ะ พ้นตำแหน่งเมื่อไหร่คะคุณสุภโชคคะ
ท่านควงเนี่ยพ้นตำแหน่ง วันที่ 8 เมษายน 2491 อันนี้ท่านควงถูกบังคับนะฮะ
ค่ะ
ถูกบังคับให้ลาออกก็ทหารบังคับท่านก็มาจากทหารเชิญมานะฮะแล้วก็ท่านถูกทหารอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
ให้ท่านออกไปเหมือนกันนะครับท่านต่อมาคือ จอมพลป.พิบูลสงครามหรือจอมพลแปลกพิบูลสงครามนะฮะท่านดำรงตำแหน่งครั้งแรกเนี่ย 16 ธันวาคม 2481 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ย ที่เอามาเป็นท่านที่3นะเนื่องจากท่านดำรงตำแหน่ง2รอบนะฮะครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือ 16 กันยายน 2500 นะครับโดยการทำรัฐประหารของลูกน้องท่านเองฮะ
จอมพลสฤษดิ์นะคะ
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ค่ะ
นะครับ
คนที่4ค่ะก็คือนายพจน์สารสินค่ะ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่9ของประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็พ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่1มกราคม 2501 ค่ะเพราะว่าจะให้มีการเปลี่ยนเป็นการเลือกตั้งทั่วไปเพื่อให้เป็นคณะรัฐมนตรีชุดที่27ค่ะ
ท่านต่อมานะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการรัฐประหารนะฮะก็คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ขึ้นเองแล้วนะคะ
ขึ้นเองแล้วฮะดำรงตำแหน่ง
ขึ้นเองแล้วค่ะ
9 กุมภาพันธ์ 2502 ครับพ้นจากตำแหน่งเนี่ย 8 ธันวาคม 2506 เพราะว่าท่านถึงแก่อสัญกรรม
ค่ะ
นะครับ
คนต่อมายังคงเป็นจอมพลนะคะก็คือจอมพลถนอมกิติขจรค่ะดำรงตำแหน่งครั้งแรกในวันที่1มกราคม 2501 นะคะ แล้วก็อีกครั้งค่ะคือในปลายปี 2506 ก่อนที่จะพ้นตำแหน่งในวันที่ 14 ตุลาคม 2516 จากการเดินขบวนใหญ่ของนักศึกษาประชาชนในเหตุการณ์ 14 ตุลาค่ะ
ครับ ท่านต่อมานะครับท่านธานินทร์ไกรวิเชียรครับดำรงตำแหน่ง 8 ตุลาคม 2519 ครับพ้นจากตำแหน่ง 20 ตุลาคม 2520 โดยการรัฐประหารของพลเรือเอกสงัดชลออยู่นะครับ
ค่ะท่านต่อไปก็คือพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะคะ ท่านนี้ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2520 ค่ะ แล้วก็พ้นตำแหน่งในวันที่ 3 มีนาคม 2523 ดำรงตำแหน่งเพียงไม่นานนะคะ 3 ปีเท่านั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีการลาออกเป็นการลาออกกลางสภาเลยค่ะ
และท่านต่อมานะครับ ท่านอานันต์ปันยารชุนครับ ดำรงตำแหน่ง 2 มีนาคม 2534 นะครับพ้นจากตำแหน่ง 23 กันยายน 2535 นะครับ เมื่อยุบสภาแล้วก็มีการเลือกตั้งทั่วไปซึ่งท่านก็บอกให้ยุบสภาเองเพื่อให้มีการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ ท่านต่อมาคุ้นหูกันดีนะคะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ค่ะดำรงตำแหน่งในวันที่ 1 ตุลาคม 2549 อันนี้ทำรัฐประหารจากคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
ก็บิ๊กบัง
ค่ะ
นะฮะ ท่านสนธิบุญยรัตกลินเป็นผู้ดำเนินการทำรัฐประหารในสมัยคมช.ในยุคนั้นเลยนะครับแล้วก็เชิญท่านสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตลอด
ค่ะ
81 ปีของกระบวนการประชาธิปไตยไทยนะครับเรามีนายกมาแล้ว 28 คนและกำลังจะมีนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 นะครับ
ค่ะ